สวัสดีครับจะเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง masongduu นะครับของ ช่องนี้ก็มีพระเข้ามาอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระเลี่ยมเก่าเลยองค์นี้นะครับ สร้างประมาณปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับให้เพื่อนๆทายดู สองห้าศูนย์เจ็ดเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ถ้า ตำบลท่าขึ้นนะครับนี่ก็ต้องมีอาจารย์นี้เลยนะครับ หลวงพ่อขลุกวัดเทวดารามนะครับ นี่เป็นปั๊ม รุ่นแรก เนื้อทองเหลืองนะครับไม่ไม่รมดำนะครับมีรมดำแล้วก็ไม่รมดำนะครับ นี่ ครับ หน้าท่านก็จะ แกะเหมือนดังรูปนะครับ ดังรูปถ่ายนะครับ เป็นพระที่ อยู่ยงคงกระพันนะครับเป็นของเจ้าคุณปู่อีกแล้วนะครับพระองค์นี้เก็บไว้ดูการเลี่ยมนะครับเลี่ยมสมัยก่อน นะครับ เจ้าคุณปู่บอกว่าเมื่อก่อนใส่ไป นะครับ ใส่ไปตอนนั้นเป็นทหารนะใส่ไปก็นำไปติดตัวตลอดนั้นนำไปรบไปนะครับตาม ภาษาทหารเก่าๆนะครับ คุณปู่บอกว่า หลวงพ่อขลุกเนี่ยเป็นพระเกจิที่ เก่งนะครับ สมัยก่อนนครศรีธรรมราชเนี่ยหลวงพ่อขลุกก็ได้ขึ้นชื่อว่า เป็นพระที่เหนียวอีกหนึ่งองค์นะครับอยู่ยงคงกระพันนะห้ามลองเด็ดขาดนะองค์นี้นะครับ คุณปู่บอกว่าเคยมีประสบการณ์กับตัวเองหลายรอบแล้วนะครับ โดนยิงไม่เข้านะนี่เลยหลวงพ่อขลุกวัดเทวดารามนะครับ อยากจะบอกว่ามีพระดีนะครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปลองไม่ต้องอะไรนะครับ องค์นี้คุณปู่ว่ามันหักนะครับมีการแตกลานไปแล้วก็ได้นำผ้ามานะครับเป็นปัตยามาปิดไว้นะครับ เห็นไหมนี่เก็บไว้นานมากองค์นี้ประมาณสามสิบปีนะเก็บไว้นะครับองค์นี้ สวยมากนะครับเป็นพระครุกนะครับ เป็นพระเกจิ นะครับ พระองค์นี้ได้กล่าวชื่อว่าไม่ทันท่านเสกนะครับ ไม่ทันเสก เพราะท่านมรณภาพไปตั้งแต่ปีสองสี่แปดศูนย์นะครับ อันนี้ก็ได้เกจิยุคหลังแล้วที่มาปลุกเสกก็ได้อัญเชิญนะครับ อัญเชิญ พระท่านขลุกเนี่ยมา มาร่วมในพิธีนะครับถึงว่าอัญเชิญดวงวิญญาณนะครับ พระขลุกรับรู้นะครับเป็นพระ เกจิสมัยยุคเก่าที่มีวิชาอาคมเคร่งขลังนะครับ ถึงแม้ว่าตาท่านจะมองไม่เห็นนะ แต่ก็ สามารถท่องอักขระของโบราณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับถือว่าเก่งมากนะครับ นี่ครับสร้างปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ บุคคลยุคเก่าๆก็จะทราบประวัติท่านดีนะครับ แล้วก็เคารพนับถือท่านเป็นอย่างมากนะครับ คนพื้นที่นี้ห่วงแหนเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับพระท่านขลุกวัดเทวดารามนะครับ สวยมากเลยตรงนี้ ถ้าเกิดเรียบสมัยก่อนก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่ากัน หลายท่านจะเชื่อว่านะครับว่าถ้าเกิดว่าเรื่องปิดหน้าไปเนี่ยเพราะท่านจะไม่ออกมาช่วยนะครับ อันนี้คือคำบอกเล่าของเจ้าคุณปู่นะครับ เกก็เลยเลื่อมเปิดหน้าไว้อย่างนี้นะครับ แต่ก็ยังคงความสวยไว้นะครับ พระหลายปีเลยนะครับ ประมาณหกสิบ หกสิบเจ็ดปีถึงไหม หกสิบสี่ปีได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ทันสิแต่ว่า นะครับ ประสบการณ์เข้มขังเยอะมากนะครับ มีคนเคยไปลองนะครับ แล้วก็ต้องมาขอขมาท่านนะครับ นะครับ นี่ต้องไปขอบอกกล่าวท่านขอขมาท่านต่อหน้าศาลท่านท่านนะครับว่า จะไม่ทำอีกแล้วนะครับ เป็นพระเหนือคงกระพันสายนครศรีธรรมราชนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง masongduu ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ